คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี Ghost Story Time เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับชื่อเรื่องว่า บ่อร้างกลางป่านะครับ มันเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง นะครับต้องย้อนไปประมาณสัก18ปีเลย คนที่ส่งเรื่องมาเนี่ยเขาชื่อว่าคุณต๊อด ต๊อดเองนะครับเมื่อ18ปีก่อนเนี่ยเรียนอยู่ม.4 นะครับอายุประมาณสัก16ประมาณนี้นะครับ ต๊อดเองต้องบอกว่ามีครอบครัวที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่ตามความรู้สึกของเขานะฮะ แต่เขาบอกว่าถ้ามาย้อนอีกทีเนี่ย ผมก็ไม่น่าจะคิดแบบนั้นนะครับ ต๊อดเองนะครับต้องบอกว่า มีคุณแม่ นะครับก็อยู่กับคุณแม่คุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ นะคุณพ่อ ของต๊อดเนี่ยทิ้งไปนานแล้วตั้งแต่ต๊อดยังเด็กๆเลยนะครับก็อยู่กับคุณแม่ครับชื่อว่าแม่ติ๋ว แม่ติ๋วเองก็พามาอยู่กรุงเทพต๊อดเองเป็นคนจังหวัดราชบุรีนะครับสมัยก่อนเนี่ยต๊อดจะอยู่กับยายกับตา ตาชื่อตาเสน่ห์ครับแล้วก็ยายชื่อยายสงวน นะครับตอนนั้นเนี่ยตอนเป็นเด็กเล็กๆเลยนี่ครับตากับยายเลี้ยงมานะหลังจากที่คุณพ่อทิ้งไปนะครับ แล้วทีนี้พอแม่ติ๋วเนี่ยได้งานทำดีที่กรุงเทพก็มารับ ตัวน้องต๊อดเนี่ยไปเรียนที่กรุงเทพครับ พอมารับอยู่ได้ประมาณสักไม่กี่ปีครับ ตัวของแม่ติ๋วเนี่ยครับก็ไปพบกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วกัน ชื่อว่าพ่อเทิด ตอนนั้นทั้งสองคนก็รักกันก็ไปมาหาสู่กันแต่ด้วยความที่ตัวเองครับก็มีแม่คนเดียวเนาะ ก็มีการห่วงแม่นะเอาตรงๆนะครับ แต่ตัวของพ่อเทิดเนี่ยที่เป็นพ่อใหม่เนี่ย เขาเข้ามาในแบบฉบับที่ดีอ่ะก็รักต๊อดนะก็ส่งให้ต๊อดเรียนด้วยอะไรด้วยนะครับ จนต๊อดเองก็เปิดใจ นะเปิดใจให้พ่อเทิดเนี่ยซึ่งเป็นพ่อใหม่เนี่ยเข้ามา อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีปัญหานิดหนึ่งก็คือตอนที่แม่ติ๋วเนี่ย เกิดตั้งครรภ์ นะครับต๊อดกำลังจะมีน้องครับ ในความรู้สึกของต๊อดเนี่ยก็รู้สึกดีนะที่วันหนึ่งครับเขาจะมีน้องแม้จะเป็นน้องคนละพ่อก็จริงอ่ะแต่ก็มีความรู้สึกดีครับที่จะได้เห็นหน้าน้องครับ หลังจากผ่านเวลาผ่านไปครับน้องคนเล็กน้องก็ออกมา ชื่อว่าน้องโตโต้ นะจะได้คล้องกันแม่ติ๋วนะ พี่ชายชื่อต๊อดแล้วก็น้องโตโต้เป็นน้องผู้ชายน่ารักเลยทีเดียวครับ หลังจากนั้นที่คลอดน้องมานะครับ โตโต้เองตัวของต๊อดเองก็รักน้อง นะใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ แต่ในความรู้สึกของต๊อดนะครับ เรื่องการรักลูกไม่เท่ากันเนี่ย มันก็เกิดขึ้นครับ ด้วยวัยครับมันก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยอะไรอะไรก็ให้น้องหมดอะไรอะไรก็ให้น้องหมด ซึ่งตัวของต๊อดบอกว่ามันอาจจะเป็นความคิดที่ไม่ดีก็ได้นะ แต่ครอบครัวผมก็ดูอบอุ่นอยู่ นะแต่บางจังหวะบางครั้งบางหนเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเวลาที่เขาอยู่กันพ่อแม่ลูกเนี่ยเขามีความสุขดี เวลาที่มีผมเนี่ยไปอยู่อีกคนนึงเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเป็นส่วนเกิน แล้วสิ่งที่จะทำได้ในทุกครั้งเวลาที่ต๊อดรู้สึกเหงาเหงารู้สึกว่าตัวเองไม่มีใครเนี่ย ก็มักจะโทรหายาย นะครับยายก็จะปรับทุกข์คุยให้ฟังโน่นนี่นั่นอย่าไปคิดมากนะลูกอยู่นั่นก็ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คุยไปเรื่อยๆครับ จนต๊อดเนี่ยเข้าม.3 สิ่งที่มันทำให้ต๊อดรู้สึกเสียใจที่สุดก็คือ คุณตาเสน่ห์เกิดเสียชีวิตนะครับ ตาเสน่ห์นะครับแกเป็นมะเร็ง แล้วมารู้อีกทีเนี่ยนะครับก็คือตอนที่ไม่รู้เนี่ยยังใช้ชีวิตปกตินะ แต่มีอาการปวดท้องอยู่เรื่อยๆครับ คนบ้านนอกอะเนาะนะครับก็กินยาไป คิดว่าท้องมันแน่นกินยาระบายกินยาโน่นนี่นั่นมารู้อีกทีเนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้ คนเราไม่รู้เนี่ยไม่สุดหรอกครับ แต่พอรู้เนี่ยโอ้โหใจมันเสียไง พอใจไม่ได้ครับร่างกายมันก็คอยจะ เป็นไปตามครับ ทำให้ตาเสน่ห์เสียชีวิตในเวลาแป๊บเดียวเอง พอรู้ว่าเป็นเนี่ยเดือนกว่าๆก็เสียเลยครับ ยายสงวนก็นะเสียใจนะครับเนื่องจากว่าเป็นคู่ทุกข์คู่ยากอยู่ด้วยกันมาลำบากลำบนนะครับสร้างบ้านก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ต๊อดก็เลยมีไอเดียเกิดขึ้นว่าเฮ้ย ยายเนี่ยตาเสียแล้วนะครับยายก็อยู่คนเดียวเพราะก่อนหน้านั้นตากับยายอยู่ด้วยกันก็โอเคครับไม่มีอะไร และจังหวะชีวิตมันต๊อดเนี่ยขึ้นม.3 และระหว่างที่ยายตาเสียเนี่ยกำลังจะขึ้นม.4 เลย นะครับก็เลยบอกกับแม่ไปด้วยอารมณ์น้อยใจด้วยนะคิดในใจว่าเอ้ยเขาอยู่อย่างนี้เขามีความสุขแล้ว ถ้าวันหนึ่งวันใดเนี่ยไม่มีเราสักคนเนี่ยเราไปอยู่กับยายดีกว่า ก็เลยขอแม่ติ๋วไปว่าหนูจะไปเรียนม.4 ที่ราชบุรีนะ แม่ติ๋วก็ คือลึกๆก็ไม่อยากให้ไปครับ เพราะว่าน้องก็ยังเล็กเนาะนะก็อยากว่าให้พี่มาดูแลน้องนะครับ แต่ทีเนี้ย แม่ตัวเองที่อยู่บ้านนอก ก็มีความรู้สึกห่วงครับ เนื่องจากว่าตาเสียและยายต้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีต๊อดไปอยู่ด้วยมันก็ดีนะครับ คำขอร้องของต๊อดนั้น ก็ถูกอนุมัติครับ แม่ติ๋วเองก็อ่ะโอเคในเมื่ออยากไปเรียนที่นั่นก็ได้เดี๋ยวแม่ดูน้องเองประมาณนั้นครับ ตอสเองก็ได้มาอยู่กับยายสงวนครับ ยายสงวนก็ดีใจนะครับเนื่องจากว่าเสียตาไปคนนึงแล้ว อย่างน้อยๆก็มีหลานนะก็อยู่กัน2คนนะครับ ยายกับหลาน ก็ใช้ชีวิตในการเรียนม.4 ครับมัธยม4เช้าไปโรงเรียนนะ ก็ จะมีรถนักเรียนมารับที่หน้าบ้านเลย นะครับแล้วก็นั่งรถนักเรียนไปขากลับก็กลับมาประมาณเนี้ยนะครับ จนผ่านเวลาไปได้ประมาณสักเกือบเดือนครับ ตอสเองก็ใช้ชีวิตอยู่กับยายแบบเนี้ย มันเข้าสู่เสาร์อาทิตย์ คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นปัญหาสำหรับตอสครับเนื่องจากว่าตัวเองอ่ะไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพนาน แล้วกลับมาอยู่บ้านนอกเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยรู้จักใครไง เพราะเพื่อนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปรู้จักกับในเมืองราชบุรีครับเพราะตอสเนี่ยไปเรียนที่ในเมือง พอเสาร์อาทิตย์เนี่ยเพื่อนแถวบ้านก็ไม่มีนะครับก็ไม่รู้จะไปเล่นกับใครก็เหงาๆนะยายก็อยู่บ้านไปอะไรไปนะครับ ตอนนั้นเองอ่ะตอสก็นะม.4 แหละ ก็มานั่งอยู่บริเวณท้ายบ้านตัวเองบ้านยายอ่ะ เหลือบตามองไปบริเวณหลังบ้านยายเนี่ย ไกลไปสักหน่อยเนี่ย จะเห็นเป็นรั้วไม้เก่าๆเลย นะก็นึกในใจว่าเอ๊ะบ้านหลังเนี้ยมันคุ้นๆว่ะ เหมือนตอนเด็กๆเนี่ย นะตอนประมาณสัก7 ขวบ8 ขวบเนี่ยเราปิดเทอมเรามาเนี่ย เหมือนเราจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง นะครับเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งจำได้แล้วว่าชื่อแหลม นะครับแหลมเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยมันชอบมุดรั้วมา มุดรั้วบ้านมันแล้วก็มาเล่นกับตอส ตอสก็นึกขึ้นได้เฮ้ย ใช่ว่ะ นะครับในวันนั้นน่ะตอสก็เลยเดิน ลัดเลาะ ต้นไม้ไป ก็ไกลพอสมควรครับ จนไปถึงรั้วไม้อันเนี้ย ซึ่งมันเป็นรั้วไม้ที่มันแตกๆพังๆผุๆแล้ว แตกๆพังๆผุๆแล้ว ก็มองเข้าไปนะครับบริเวณเลยรั้วไปเนี่ยมันจะเป็นสระน้ำ แต่สระน้ำเนี่ยมันแบบมันเหมือนสระน้ำล้างๆแห้งๆแล้ว และบ้านเลยไปอีกนิดนึงเนี่ยนะครับที่ไปอยู่เลยสระไปเนี่ย ก็จะเป็นบ้านเก่าๆบ้านยกพื้นสูงเก่าๆนะครับก็พยายามมองไปว่าเฮ้ยไอ้แหลมมันอยู่ปะวะ นะครับ ก็ตัดสินใจมุดรั้วเข้าไป ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปเรียกที่บ้านแหลม แหลม แหลม อยู่บ้านปะวะแหลม นะครับเรียกอยู่พักใหญ่ไม่มีใครขานรับเลยครับ พอไม่มีใครขานรับก็คือสงสัยไม่อยู่บ้านวะ ก็กำลังจะมุดรั้ว มุดรั้วนะ ออกครับปรากฏว่าบริเวณสระน้ำ ได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อม เหมือนคนเนี่ยโผล่มาจากน้ำ ประมาณนั้นครับ ตอสก็เลยหันกลับไปนะครับปรากฏว่าเป็นไอ้แหลม ตอนนั้นจำไม่ได้เลยครับว่าเป็นแหลมนะครับ แต่ว่าแบบมันก็หน้าตามก็เปลี่ยนไปเยอะนะเราเคยเจอตั้งแต่เด็กแต่ตอนเนี้ยนะมันก็ดูแบบ โตขึ้นนะประมาณเนี้ย ไอ้แหลมก็โผล่ไปจากน้ำแล้วแหลมก็บอกว่าเอ้ย เป็นใครวะ ตอสบอกเอ้ยมึงแหลมปะวะ แหลมก็เอ้ยไอ้ตอสอ๋อไอ้ตอสเหรอ หลานใจสงวนนี่บอก จำได้แล้วกูจำได้แล้วตอนที่เราเล่นกันตอนเด็กอะจำได้ไหมอะคุยกันไปนะครับสักพักไอ้ตอสบอกโอ้โหมึงเล่นน้ำทั้งวันเลยเหรอวะมึงโผล่น้ำมาอะไรเงี้ยแล้วมึงอยู่ไหนเมื่อกี้กูเรียกตั้งนานอะไรเงี้ย แหลมบอกอ๋อ กูดำน้ำอยู่ ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ย เดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันนะอะไรประมาณนี้ครับสักพักหนึ่งครับแหลมบอกว่าเนี่ยมึงเห็นไหมมะขามตรงเนี้ย บ้านกูอ่ะมะขามอร่อยนะเว้ย เดี๋ยวมากินมะขามด้วยกัน นะตัวของต๊อดบอกได้สิ นะครับอ่ะตอนนั้นก็เอาไม้อะสอยมะขาม ตามภาษานะครับเลยไปอีกนิดนึงก็เป็นต้นมะขามเทศอีกซึ่งมันสุกหมดแล้วนะแดงเถือกเลย มะขามเทศมันดกมากครับก็ไปสอยมาตามภาษาเด็กบ้านนอกครับต่างจังหวัด ก็มานั่งกินกันตอนก็นั่งกินนะครับกินอะไรกันไปคุยกันไปถึงเรื่องราวในอดีตแหละ นะครับจนประมาณสัก 5 โมงเย็น ก็ถึงเวลาแล้วนะครับป่านนี้ยายสงวนเนี่ยน่าจะทำกับข้าวรอแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวแหลมกูกลับบ้านก่อนนะเว้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันเรามาเล่นกัน ป่านนี้ยายกูเรียกแล้วแหละ ตอนก็มุดรั้วไป นะออกไปก่อนออกไปจากรั้วเนี่ยยังหันมามองไอ้แหลมอีก แหลมก็ยืนยิ้มให้ตัวเปียกๆนะ ตัวเปียกยิ้มให้แล้วก็โบกมือประมาณเนี้ย ในวันนั้นตอนก็กลับไปบ้านครับก็ไปกินข้าวยายก็ทำกับข้าวไว้โอ้อย่างดีครับรอหลาน ก็นั่งกินข้าวกันไปก็เปิดทีวีดูโน่นนี่นั่นเสร็จสับเรียบร้อย ก็นอนไป นะครับ ตัวของตอสเนี่ยครับนอนอีกห้องหนึ่ง ก็เป็นบ้านไม้นะมี2ห้องข้างบน ยายก็นอนอีกห้องหนึ่ง ก็นอน หลับไปวันนั้นน่ะตอสมันฝัน นะครับฝันว่าจะด้วยแบบ คิดมากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ฝันว่าเดินมุดรั้วเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง ที่บ้านของ แหลม แหลมเนี่ย มาดึงมือไปแล้วบอกเฮ้ยตอสเดี๋ยวกูพาไปเล่นตรงนี้ไปสนุกแน่นอนครับในฝันเนี่ย วิ่งไปเล่นกับเพื่อน แหลมนี่แหละก็วิ่งกันไปเล่นโน่นเล่นนี่สนุกสนานเลย นะครับจนตัวของแหลมเนี่ยมันเหนื่อย นะต้องนึกภาพว่าใส่กางเกงบอลนะแล้วก็ถอดเสื้อไม่ใส่เสื้อครับ มันเหนื่อยมันก็มานั่งริมบ่อน้ำมัน นะครับพอมันเหนื่อยมากๆเนี่ยไอ้แหลมมันไอ <coughs> สักพักไอใหญ่เลย ตอสมันก็แบบเฮ้ยแหลมเป็นไรปะวะ เฮ้ยมันเป็นไรวะ ในขณะที่ไอมากๆครับมันเอามือปิดปากถูกไหมครับ พอมือปิดปากปุ๊บอ่ะ มันแบมือมา เลือดเต็มมือเลย ตอสมันก็ตกใจเฮ้ย ไอ้แหลมเป็นไรปะวะเลือดเต็มมือสักพักอะแหลมมันก็ไออีกอ้วกออกมาอีกปุ๊บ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  และสักพักครับมันเหมือนร่างกายมันมีน้ำอ่ะ มันค่อยๆไอแล้วโอ้ น้ำทั้งแบบ ปนน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมาเต็มสักพักหนึ่งตัวของตอสมันตกใจตื่น นะครับแล้วมันก็คงจะร้องอ่ะ นะร้องอ่ะ ยายแกก็มาเปิดประตูแล้วเข้ามาเป็นไรหนู หนูเป็นไร ตอสบอกโอ้ยายหนูฝันไม่ดีเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกหนูคงคิดมากไป ยายก็มุดเข้ามาในมุ้งแล้วก็มาลูบหัวหลานไม่เป็นไรนะลูกไปอ่ะนอนนอนนอน ยายก็นอนด้วยครับในวันนั้น จนเช้าตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงยายกำลังนะตำน้ำพริกน้ำอะไรก็ก๊กกักก๊กกักเรียบร้อยนี่ครับก็ทำกับข้าวให้กิน นะของโปรดของตอสเนี่ยก็คือผัดกะเพราหมูสับ นะเมนูเนี้ยยอดนิยมครับถ้ามาทีไรยายเนี่ยเขาจะเป็นคนโบราณเวลาผัดกะเพราเนี่ยผัดกะเพราแห้งๆอ่ะนะครับซึ่งในกรุงเทพเนี่ยหากินไม่ได้นะครับ แต่ยายสงวนเนี่ยแกเป็นคนโบราณครับผัดเนี่ยโอ้โห หมูเนี่ยแต่ชิ้นใหญ่เหลือชิ้นนิดเดียวครับเขาคั่วจนแห้งเลยแล้วมันก็อร่อยครับเพราะว่าเขาใส่พริกแห้งพริกอะไรก็ว่ากันไปครับ ตอสเนี่ยจะติดใจฝีมือยายมาก หลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จก็เหมือนเดิม ตอสก็ไปหลังบ้านมีเพื่อนแล้วนี่แล้วมันเป็นวันอาทิตย์ถูกไหมครับ ก็มุดรั้วไป นะครับแต่มีความรู้สึกว่าเมื่อคืนเนี่ยฝันไม่ค่อยดีเลยวะ นะครับ ก็ไปเรียก ไอ้เจ้าแหลมอีก แหลม แหลมเฮ้ยแหลมมาแล้วด้วย นะครับพอสักพักครับ น้ำกระเพื่อมเหมือนเดิม แล้วมันมีปฏิกิริยาของคนเนี่ยที่ดำน้ำแล้วโผล่พรวดขึ้นมาจากน้ำพุ่งมา ไอ้ท็อปบอกเฮ้ย มึงเล่นน้ำตลอดเลยวะไอ้แหลมเป็นไรเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยไอ้แหลมก็หัวเราะแฮ่เฮ้ยมาแล้วเหรอ โอเคเลยเพื่อนเดี๋ยววันนี้กูพาไปเอามะม่วง มะม่วงต้นเนี้ยโคตรอร่อยเลย นะตอนเด็กๆเนี่ยกูกินแบบดิบๆเลยโคตรอร่อยเลยอะไรประมาณเนี้ยอ่ะโอเคในวันนั้นก็พากันไป นะครับ ตัวของตอสเนี่ยปีน แล้วก็โยน ต่างๆนานานะครับมาให้ตัวของแหลม แหลมมันก็ตามภาษาครับมันเอาเสื้อรองนึกถึงตอนเราเด็กๆเลย จะเอาเสื้อเนี่ยมาลอง เอาเสื้อถลกมาลอง ข้างบนก็โยนลงมาก็ ลอง นะครับ สักพักตอสก็ได้เยอะแล้วก็นั่งกินกันไปกินกันมา ก็มานั่งบริเวณริมสระ ตรงที่เดิม นะครับในระหว่างที่กินกันไปอร่อยอร่อยเนี่ย ตัวของ แหลมก็เลยถามว่าต๊อด แล้วทำไมมึงกลับมาเรียนที่ ต่างจังหวัดวะ ต๊อดบอกว่าอ๋อ ก็แม่กูอ่ะเขามีพ่อใหม่ แล้วทีเนี้ยเขาก็มีน้อง เขาก็ดีกับกูนะพ่อใหม่กูอ่ะ แต่กูรู้สึกว่ากูเหมือนกูเป็นส่วนเกินว่ะ เวลาที่เขาเล่นกันกับลูกเขาอะ กูรู้สึกว่าเขามีความสุขดี แต่เวลากับกูอะบางทีกูก็รู้สึกว่ากูเป็นส่วนเกินนะ แล้วเวลาเขาซื้อของซื้ออะไรเขาก็จะมักจะให้แต่น้อง ในขณะที่พูดไปเรื่อยๆครับ ตอสมันก็แบบดึงอารมณ์เศร้าแหละมะม่วงก็ยังแบบถืออยู่ในมืออยู่ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตอสมันหันหน้าไปทางแหลม ไอ้แหลมมันร้องไห้ครับ แหลมมันร้องไห้แบบร้องไห้พรากเลยเนี่ย ไอ้ตอสบอกเฮ้ยแหลมร้องไห้ทำไมวะ ก็ชีวิตมึงอะ แม่งโคตรเหมือนกูเลยอะ เอ้า ชีวิตเหมือนมึงยังไงวะ แม่กูก็เหมือนแม่มึงเลยอะ แม่กูอะ มีพ่อใหม่ แล้วพ่อใหม่กูอะ เกลียดกูไม่ชอบกู เขาบอกว่ากูดื้อ ใช้อะไรก็ไม่ไปทั้งที่กูก็ทำทุกอย่างอะ และที่มันน่า ทุเรศที่สุดเลยอะ ก็คือ แม่กูอะ ดันเชื่อพ่อใหม่กูด้วยสิ เวลาพ่อใหม่กูอะทำอะไร เขาก็มักจะเชื่อพ่อเขา เชื่อผัวเขา ทำให้กูอะกลายเป็นหมาหัวเน่าเลย ตอนบอกเฮ้ย กูไม่รู้เนี่ย แล้วกูเห็นนะบ้านเงียบๆอะแล้วพ่อกับแม่ไปไหนวะ เขาไม่อยู่แล้วเขาไปอยู่ที่อื่นแล้ว เอ้าแล้วมึงอยู่คนเดียวเหรอวะ เออกูอยู่คนเดียว แม่กูไปอยู่ที่อื่นแล้ว ส่วนพ่อใหม่กูอะ แม่งตายห่าไปแล้ว พูดไปร้องไห้ไปครับ ในระหว่างนั้นตอสมันก็เห็นสีหน้าของ นะครับตัวของแหลม สิ่งที่มันปรากฏขึ้นก็คือสีหน้าของแหลมมันเปลี่ยนไปครับ ปกติเนี่ยคนเราอย่างเราเนี่ยก็จะมี ดูมีเลือดมีเนื้อมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่แปลกตรงที่ว่าใบหน้าของแหลมอะ มันค่อยๆพองขึ้น ตอนนั้นตอสเนี่ยพยายามมองแล้วก็เพ่งว่าเฮ้ย ทำไมหน้ามันเหมือนคนสูบลมอ่ะ นึกภาพออกไหมครับเหมือนลูกโป่งที่กำลังสูบลมอ่ะ และสักพักหนึ่งปากของไอ้แหลม มันก็เริ่มพูดไม่เป็นคำ แต่ยังฟังรู้เรื่อง ปากของแหลมมันพูดว่า ก็ไอ้พ่อกูนี่แหละเป็นคนทำกู มันผลักกูอะตกลงไปในบ่อเนี่ย แล้วมันไปบอกกับแม่กูอะว่ากูอะ ตกลงไปในน้ำแล้วก็ตาย กูไม่ยอมมันผลักกูตกลงไปกูไม่ยอมกูไม่ยอมพูดไปพูดมาร่างกายค่อยๆพองขึ้นพองขึ้น ไอ้ตอด มะม่วงหล่นจากมือและตอดก็มอง และสิ่งที่แหลมมันทำก็คือแหลมมันหันหน้ามามอง ตามันอะค่อยๆถลนออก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 เหมือนคนกำลังสูบลมอะเหมือน หุ่นอะกำลังพองตัวพองตัวและสักพักหนึ่งอะ ตัวมันเอนลงไปในน้ำครับ แล้วมันก็จมน้ำ จมไปได้ประมาณสัก 2-3 วิมันค่อยๆดีดตัวขึ้นมา นึกภาพตามว่าร่างกายมันอืด ตัวใหญ่มาก ไอ้ตอดสั่นไปหมดแล้วก็เห็นภาพนั้น แล้วก็ ลอยน้ำ แล้วเสียงในปากของแหลมยังพูดออกมาอีกทั้งที่ตัวเองลอยอยู่ในน้ำมันทำกูมันทำกูมันทำกูกูเกลียดมันมันทำกูมันทำกู ไอ้ตอด ยืนมองอยู่ประมาณสัก5 วิอะแล้วก็สั่นไปหมดเลย และตอดกำลังจะหันกำลังจะวิ่งขามัน ไม่มีแรงครับ เสียงร้องไห้ดังมาก แล้วก็มีเสียงร้องไห้ก็บอกไอ้ตอดมึงอย่าทิ้งกูไปกูเหงาไอ้ตอดอย่าทิ้งกูไปกูเหงาไอ้ตอดอย่าทิ้งกูไปเสียงอย่างเงี้ย แต่ตอดหันไปกลับไปที สภาพหน้าของ ตัวแหลมเนี่ย มันมีคราบน้ำตาแต่หน้ามันบวมอืดไปหมดแล้วครับ ตอดพอตั้งสติได้ครับตัดสินใจวิ่งมุดรั้วออกไป แล้วก็ร้องตะโกนครับเด็ก 14-15 ลองนึกภาพดูตะโกนยายยายช่วยด้วยยายช่วยด้วยผีหลอกผีหลอก ยายก็วิ่งตะลีตะเลือกออกมาครับแกก็ไม่ค่อยไหวแล้วก็วิ่งออกมาอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ก็มากอดหลาน นะครับตอนก็ร้องไห้เจอผีเจอผี เจอตรงไหนลูกเจอตรงไหนลูก ก็ชี้ไป นะครับเจอผีแหลมเจอผีแหลมเจอผีแหลม พอยายรู้ดังนั้นยายก็ พาหลานขึ้นบ้านครับ นะครับเข้าไปห้องพระเอาสายสิญจน์เอาน้ำมนต์เอาโน่นนี่นั่นยายเป็นคนโบราณแกรู้ดีอยู่แล้วครับเหมือนเรียกขวัญหลานนะแล้วก็เอาพระ มาคล้องให้หลาน ตอสเนี่ยนะครับก็ยังควบคุมสติไม่อยู่นะยังมีอาการแบบกลัวสั่นสั่นสั่น ยายก็ นอนกอด แล้วบอกไม่ต้องกลัวนะลูก ทีหลังไม่ต้องไปตรงบ่อร้างตรงนั้นนะไม่ต้องไป นะครับตัวของตอสก็เลยถามว่ายาย แล้วไอ้ตรงบ่อนั้นน่ะมันมีอะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้แหลมอ่ะ มันตายไปเมื่อ2 ปีก่อนแล้วลูก และที่สำคัญไปกว่านั้นน่ะมันตกน้ำตาย ไม่ แหลมบอกกับผมว่าเขาไม่ได้ตกน้ำตายยาย เขาบอกว่าพ่อเลี้ยงเขาเป็นคนผลักแล้วก็ตกน้ำตายพ่อเลี้ยงเขาเป็นคนทำ ยายแกก็เฮ้ย จริงเหรอลูก เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอลูก จริง ก็แหลมบอกผมอย่างนั้นจริงๆว่าเขาไม่ได้ตกน้ำตายแต่พ่อเลี้ยงอ่ะเขาทำให้ตาย มันแค้นพ่อเลี้ยงมันมากเลยอ่ะ แค้นไปก็เท่านั้นแหละลูก เพราะพ่อเลี้ยงเขาอ่ะ ก็โดนรถชน และที่สำคัญไปกว่านั้นน่ะพ่อเลี้ยงของไอ้เจ้าแหลมเนี่ย มันเป็นภาพที่น่ากลัวที่สุดเลยโดนรถชนหัวขาดอ่ะ บอกอุ้ยชนยังไงหัวขาด นะครับก็ขับรถด้วยอาการมึนเมาครับ ตามที่เขาบอกนะครับ รถพ่วงเนี่ยจอดอยู่ข้างทาง นะครับพ่อของแหลมเนี่ยขับมาอีท่าไหนก็ไม่รู้หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ครับ แล้วปรากฏว่าเหมือนขับมาแล้วรู้ว่ามีรถจอดหักหลบ พ้นครับแต่บริเวณหัวเนี่ยมันดันไปฟาดกับ ท้ายรถ แล้วมันเจอเหลี่ยมพอดี เหลี่ยมคมพอดีตรงท้ายรถ ปรากฏว่าสิ่งที่ชาวบ้านเขาเห็นก็คือรถมันวิ่งไปทางหน้า พร้อมกับตัวครับ แต่หัวของ พ่อเลี้ยงเจ้าแหลม มันหล่นอยู่ มันเป็นภาพที่สยดสยองมากกลายเป็นข่าวดัง นะครับในตำบลของยายสงวนครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นหลังจากตัวของแหลมเนี่ย เสียชีวิตไป ได้ประมาณสัก1 เดือนเท่านั้น นะครับแต่คนเขาก็ลือกันว่า ตัวของพ่อเลี้ยงเนี่ยอาจจะไม่ชอบลูกเลี้ยงหรือเปล่า นะครับก็เลยกระทำการอย่างนั้นมันเป็นแค่คำพูดครับของชาวบ้านที่เขาพูดกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่แต่เด็กมันก็เสียไปแล้วนะครับ และหลังจากนั้นครับแม่ของแหลม ก็อยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้ครับ ก็เข้าไปทำงานในกทม.ทิ้งบ้านหลังนี้ไว้พร้อมกับสระน้ำที่อยู่บริเวณนั้นอดีตเคยเลี้ยงปลาครับ เคยเลี้ยงปลาเป็นบ่อปลาประมาณนั้น ปล่อยให้บ่อปลาเนี่ยล้าง และทุกครั้งไม่ว่าใครจะเข้าไปเก็บนะครับมะขามเทศมะม่วงนะมะขามหวานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็มักจะเจอเจ้าแหลมเนี่ย นะครับมันใส่กางเกงฟุตบอลแล้วก็ถอดเสื้อ โผล่จากน้ำขึ้นมาทุกครั้ง ตอสเนี่ยสั่นไปหมดเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ยายเล่าให้ฟังเนี่ย ตอสเจอทั้งหมด หลังจากนั้นมากับเหตุการณ์นี้ตอสเป็นคนกลัวผีแบบสุดขีด ไม่เคยนอนห้องตัวเองครับนอนกับยายทุกวัน และหลังจากนั้นมา ตอสเคยเดินย่องย่องกลับไปนะ ได้ยินเสียงน้ำมันกระเพื่อม แล้ว เหมือนเสียงอะไรบางอย่างมันโผล่มาจากน้ำ เท่านั้นแหละครับตอสไม่หันไปมองเลยครับว่าอะไรมันโผล่มาจากน้ำ กลับมาบ้านยาย นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตในการที่ตัวเองก็ เรียนหนังสือไปอะไรไปครับ จนตัวของตอสครับ นะครับเรียนระดับมหาลัย เข้าปี3คุณยายก็เสียครับ นะแล้วตอสบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผมเนี่ยเจอผี ถ้าใครบอกว่าผีไม่มีในโลกเนี่ยผมเถียงใจขาดเลยครับ นะครับแต่ว่าคุณยายคุณตาเนี่ย ท่านเสียไปแล้วไม่เคยมาหาผมเลยนะ ท่านคงไปสบายแล้วครับ และหลังจากนั้นมาตอสก็เรียนจบปริญญาตรี แล้วก็ใช้ชีวิตในการทำงานในเมืองราชบุรีจนถึงทุกวันนี้ตอสบอกว่ามันผ่านมา18ปีแล้ว แต่ผมยังจำเหตุการณ์นั้นไม่ลืม ผมก็เลยถามตอสว่าตอสได้มีโอกาสกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกไหม ที่บ้านของแหลมอยู่ นะครับเขาบอกเขาได้มีโอกาสกลับไปอยู่แล้วเพราะเขาเรียนหนังสือที่นั่นเขาก็เห็นอยู่ประจำ นะครับตอนที่เขามาเรียนมหาลัยเนี่ย นะครับเขาบอกว่าบ้านหลังนี้ถูกรื้อไปแล้วจะด้วยอะไรก็ไม่รู้น่าจะมีคนมาซื้อที่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วบ่อน้ำตรงนั้นน่ะ มันก็ถูกถมไปแล้ว กลายเป็นพื้นที่เดียวกันกับตรงนั้นไปหมดเลย ความทรงจำในวัยเด็ก ครั้งนั้น มันยังมีอยู่ในหัวของตอสครับ นะแต่ภาพทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นน่ะมันแปรเปลี่ยนไปแล้ว และนี่คือเรื่องราวครั้งหนึ่งของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ได้ประสบพบเจอนะกับคำว่าผีหลอกนะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ